คดีนี้มันเป็นคดี สู้กับคนมีอิทธิพลพอเรื่องเงียบๆก็จัดการทีละคน เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องทำให้บังแจ็คหยุดให้ได้วิธีการก็คือส่งคนไปตีหัวนี่เขาเตือนเผลอๆเนี่ยครั้งหน้าเขาสั่งคนไปยิงอ่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะฮะ มันไม่ได้สู้กับคนธรรมดามันสู้กับหัวหน้าแก๊งที่ระดับเดียวกับรัฐมนตรีมี connection ทุกระบบ แต่ลำพังที่ ออกมาสู้ทั้งหมดเนี่ย มัดรวมกันเนี่ย สู้เขาไม่ได้มันก็ไม่ได้ใหญ่กว่านายกรัฐมนตรีหรอกแต่มันมีคนเกรงใจ เก็บศพมาใหม่ๆเนี่ยเห็นไหมมือไพล่หลังนะฮะเหมือนมัดเลยตะปูตอกตรงฝ่าตีนด้านขวาก็หายไป
เรียกว่าเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆค่ะสำหรับการรื้อคดีของดาราสาวผู้ล่วงลับแตงโมนิดา พัชรวีระพงษ์หลังล่าสุดค่ะพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ค่ะมีคำสั่งอนุมัติให้ทำการสืบสวนคดีของนางสาวภัทรธิดา พัชรวีระพงษ์หรือแตงโมแล้วเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงเบื้องต้นค่ะว่ากระบวนการดำเนินคดีมีการบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมทางอาญาหรือไม่และมีบุคคลที่เจ้าหน้าที่ของรัฐเกี่ยวข้องหรือไม่ค่ะขณะที่หลายคนค่ะก็ออกมาเคลื่อนไหววิเคราะห์ทิศทางเกี่ยวกับคดีของแตงโมนิดาที่จะเป็นไปหลังจากนี้หนึ่งในนั้นก็คือเต้มงคลกิจค่ะซึ่งหากยังจำกันได้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาเคลื่อนไหวเมื่อ3 ปีก่อนแล้วก็เชื่อว่าการเสียชีวิตของแตงโมนิดาไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุแต่ช่วงหลังค่ะเจ้าตัวก็เงียบไปจนล่าสุดก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้อีกครั้งค่ะขณะที่บังแจ็คค่ะผู้ที่กลุ่มข้อมูลและก็ความลับในโทรศัพท์ของแตงโมนิดาที่รอบนี้หลายคนก็ให้การสนับสนุนหลังจากที่พิสูจน์ข้อมูลและข้อเท็จจริงแล้วสอดรับกับข้อมูลของคุณหมอธวัชชัยกาญจนรินทร์และอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์แต่ล่าสุดค่ะก็เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นหลังถูกชายบุกตีศีรษะเพื่อแย่งโทรศัพท์จนหลายคนเนี่ยก็โยงไปว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับคดีของแตงโมหรือไม่โดยเจ้าตัวเองก็ได้ออกมาไลฟ์เล่าเหตุการณ์แล้วก็ฟาดกับแซนวิสาพัฒน์อีกครั้งค่ะว่า เราเนี่ยต้องเล่นแซนดี้ให้หนักแค่นั้นเราต้องเอาแซนดี้ให้ออกมาเอาตัวจริงของแซนดี้ให้ออกมาให้ได้เขาเนี่ยเริ่มออกมาแล้วนะแซนดี้เริ่มไปเล่นกับหมาแต่แซนดี้น่าเกลียดนะน้องๆเขาอุตส่าห์ออกมาทำเรื่องเพื่อเพื่อนพวกเธอแท้ๆเลยนะเขามาโดดน้ำแต่เอาหมามาแซวแข่งแบบนี้1 2 3แซนดี้มันน่าเกลียดนะมันทุเรศแซนดี้บอกว่าโมเป็นเพื่อนเราแตงโมเป็นเพื่อนพวกแซนดี้ไม่ใช่หรอทำไมแซนดี้ถึงต้องไปแซวเขาแบบนั้นเอาหมาไปโดดมันน่าเกลียดไหมล่ะ แต่ละวันแซนดี้ไปใหญ่แล้วนะบอกแล้วลงยาเบาๆยานิดนึงก่อนที่จะไปให้ข้อมูลแซนดี้แจ็คอยากให้รับรู้ว่าข้อมูลแซนดี้เป็นอะไรแซนดี้เคยเรียนอยู่ต่างประเทศแล้วอาจารย์แซนดี้เนี่ยบอกประวัติมันเรียบร้อยแล้วนะแซนดี้แต่แซนดี้เก่งจริงๆนะที่ไปท้าพวกเขาไม่กลัวหรอว่าจะโดนคือคนเราทำอะไรผิดไปแล้วพลาดไปแล้วคนเราก็ต้องให้อภัยและเข้าใจกันคนเราเนี่ยไม่ควรไปซ้ำเติมเหมือนที่พี่อัดเขาป่วยติดเตียงนอนโรงพยาบาลก็มีกลุ่มคนบนเรือเขาออกมาแชทกันแล้วก็มีคนแคปหน้าจอส่งมาให้ดูว่าเขาคุยกันอะไรกันว่าเฮ้ยวางยาเบื่อดักหนูเลยไหมไปไวๆหนักแผ่นดินประเทศไทยโอ้โหสารพัดเลยผมบอกเลยว่าวิจารณ์ผมด่าผมผมไม่ติดใจไม่โมโหไม่แค้นไม่เอาคืนไม่คิดอะไรเพราะตัวผมเนี่ยไม่เคยจะไปใส่ใจเพราะตัวเรารู้ว่าเราเป็นใครหรือว่าเราเป็นยังไงเราก็รู้อยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจคำพูดของคุณ
เราต้อง เล่นแซนดี้ให้หนัก แค่นั้น <laughs> เราต้องเล่นแซนดี้ให้หนัก เราต้องเอาแซนดี้ให้ออกมาได้ตัวจริงของแซนดี้เนี่ยเริ่มออกมาแล้วนะแซนดี้เนี่ย จริงๆแล้วนะไอ้แซนดี้เริ่มไปเล่นกับหมาเล่นไก่นั่นน่ะโอ้แต่แซนดี้น่าเกลียดนะที่น้องๆเขาว่ามา อุตส่าห์ออกมา <coughs> ทำเรื่องเพื่อเพื่อนพวกเธอแท้ๆเลยนะน้องแตงโมเนี่ยเขามาโดดน้ำนะแต่เอาหมามาเซลแค่แบบเนี้ย1 2 3อย่างเนี้ย แซนดี้มันน่าเกลียดนะแซนดี้มันทุเรศนะ แซนดี้บอกว่าโมเป็นเพื่อนเราไอ้แตงโมเป็นเพื่อนพวกแซนดี้ไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงแซนดี้ต้องไปแซวเขาแบบนั้นเอาหมาไปโดด นะฮะแซนดี้มันน่าเกลียดไหมอะ แต่ละวันเนี่ยแซนดี้ไปกันใหญ่แล้วนะแซนดี้จริงๆอะ บอกแล้ว ลุงยาเบาเบายานิดนึงก่อนที่จะไปเนี่ยข้อมูลแซนดี้เนี่ย แจ็คอะ อยากจะให้รับรู้ว่าข้อมูลแซนดี้มันเป็นยังไงนะ ก่อนที่จะไปเนี่ยเดี๋ยวให้คุณรู้ข้อมูลแซนดี้ก่อนนิดนึง แซนดี้เคยเรียนอยู่ต่างประเทศ แซนดี้เคยไปเรียนอยู่ต่างประเทศ แล้ว อาจารย์แซนดี้ บอกประวัติมาเรียบร้อยแล้วแซนดี้เก่งจริงๆนะแซนดี้ไปท้าเขาอย่างนั้นน่ะ ไม่กลัวเหรอว่าโดนอ่ะฮะ แซนดี้ไม่กลัวเหรอว่าจะโดน <laughs> ฮะ คือคนเราเนี่ยคือทำอะไรที่ผิดไปแล้วพลาดไปแล้วก็คนเราก็ต้องให้อภัยคนเราต้องเข้าใจกันนะว่าเข้าใจว่าโอเคให้อภัย คนเราไม่ควรไปซ้ำเติมเหมือนพี่อัดเขาป่วยติดเตียงหรือนอนโรงพยาบาลเนี่ยมันมี กลุ่มคนเรือเนี่ย เขาออกมาเขาแชทกันอ่ะแล้วมีคนส่งแคปหน้าจอส่งมาให้ว่าเขาคุยกันว่าโอ้ยวางยาเบื่อหนูเลยไหม ให้ไปไวๆ หนักแผ่นดินประเทศไทยโอ้โหสารพัด ผมบอกแล้วว่าคือวิจารณ์ผมอะด่าผมเนี่ยไม่ติดใจ ไม่โมโห ไม่แค้น ไม่จะเอาคืนไม่เคยคิดเลยว่าจะเอาคืนด้วย เพราะ ตัวผมอะ ไม่เคยที่จะไปแบบใส่ใจอะไรเลยเพราะ พอตัวเรารู้ว่าเราเป็นใครหรือว่าเป็นยังไงเนี่ย เราก็รู้อยู่แล้วว่าเราเป็นยังไงเราเป็นใครเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจคำพูดคุณ อย่างมีบางเพจที่จะออกมาพูดหรือจะอะไรเนี่ยก็ตอนเวลาผมอะ ตอบกลับไป ก็คือก็ต้องควรเก็บต้องควรเก็บ ต้องควรเก็บเม้นไว้ ไม่ควรลบเม้นตัวเองออก
นอกจากนี้ค่ะบังแจ็คก็ยังบอกอีกค่ะว่าโทรศัพท์แตงโมเนี่ยปลอดภัยครับอยู่ในที่ปลอดภัยผมไม่เคยพกติดตัวตลอดแค่เอาข้อมูลส่งออกไปให้ทางพี่หมออาจารย์ปานเทพแล้วก็เก็บไว้เหมือนเดิมแค่นั้นแต่บางข้อมูลที่พี่หมอเขาเป็นคนวิเคราะห์ก่อนผมไม่กล้าเอาไปลงเลยผมส่งให้ทางพี่หมอพี่หมอเนี่ยเป็นคนวิเคราะห์และให้อาจารย์ปานเทพไปวิเคราะห์อีกทีหนึ่งแต่ทางเครื่องผมจะส่งไปให้เขาอยู่แล้วผมไม่มีทางขายเครื่องหรือไปเอาเงินอะไรแบบนี้เราเนี่ยมีศักดิ์ศรีพอที่จะทำเรื่องนี้ให้กับน้องโมให้ผมมา10 ล้านผมก็ไม่เอาหรอกค่าใช้จ่ายผมแต่ละเดือนเนี่ยก็เกือบ2 ล้านแล้วนะ10 ล้าน5 เดือนก็หมดแล้วให้100 ล้านปีหนึ่งก็หมดแล้วผมไม่ได้ส่งให้อาจารย์ปานเทพก่อนนะผมเนี่ยส่งให้พี่หมอก่อนเพราะว่าพี่หมอเป็นคนละเอียดมากพี่หมอก็ต้องวิเคราะห์แล้วก็ดูก่อนอันไหนที่เป็นเท็จอันไหนเกี่ยวกับคดีอันไหนที่เกี่ยวกับคดีอันไหนที่เป็นข้อมูลเก่าหรืออันไหนที่เป็นข้อมูลใหม่หรืออันไหนที่เป็นข้อมูลที่สำคัญที่เปิดเผยได้หรืออันไหนที่เปิดเผยไม่ได้อันไหนที่เปิดเผยได้เราไม่กระทบกับคดีมันอยู่ที่พี่หมอแค่นั้นเขาแนะนำมาแบบไหนเราก็ต้องฟังเขาเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ ส่วนคุณแม่ของแตงโมผมไม่ได้ติดต่อไปเลยแกก็ยังไม่ได้ติดต่อมาแกเนี่ยเป็นไบโพล่าอยู่แกก็ยังหลงหลงลืมลืมบ้างแกอาจจะจำไลน์ของแจ็คไม่ได้คุยกับแกมานานคุยกับแกทีไรเนี่ยต้องคุยเป็นชั่วโมงซึ่งผมไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นคุยได้เต็มที่ก็แค่ประมาณ30 นาที
โทรศัพท์แตงโมปลอดภัยครับอยู่ในที่ปลอดภัยผมไม่เคยติดตัวตลอด เอาแค่อยู่ตอนเวลาแค่เอาข้อมูลเนี่ยก็เอาข้อมูลออกไปส่งให้ทางพี่หมออาจารย์ปานเทพก็เก็บไว้ที่เหมือนเดิมแค่นั้นมีครับมี แต่ว่าบางข้อมูลเนี่ย พี่หมอเนี่ย เขาเป็นควร วิเคราะห์ก่อน ผมก็ไม่กล้าเอาไปลงเลยผมอะส่งให้ทางพี่หมอให้พี่หมอเนี่ย เป็นคนวิเคราะห์และให้อาจารย์ปานเทพไปวิเคราะห์อีกทีหนึ่งแต่ทั้งเครื่องเนี่ยผมก็จะส่งให้เขาอยู่แล้ว ผมไม่มีทางขายเครื่องหรือไม่มีทางแบบไปเอาเงินหรืออะไรแบบเนี้ยไม่มีหรอก นะ เรามีศักดิ์ศรีพอที่จะทำเรื่องนี้ให้น้องโม ไม่มี ให้ผมมา10 ล้านผมไม่เอาหรอกค่าใช้จ่ายผมอะแต่ละเดือนอะก็เกือบ2 ล้านแล้วนะ ไม่เอา5 เดือนใน10 ล้าน5 เดือนก็หมดแล้วให้100 ล้านอะปีหนึ่งก็หมดแล้ว <laughs> ไม่เอาผมอะส่งอาจารย์ปานเทพให้ ผมไม่ได้ส่งให้อาจารย์ปานเทพก่อนนะผมส่งให้พี่หมอก่อนเพราะว่าพี่หมอเป็นคนละเอียด พี่หมอเป็นคนละเอียดมากพี่หมอก็ต้องแบบ วิเคราะห์ก่อนดูก่อนอันไหนเป็นเท็จอันไหนเป็น เกี่ยวกับคดีอันไหนที่ไม่เกี่ยวกับคดีอันไหนเป็นข้อมูลเก่าอันไหนเป็นข้อมูลใหม่อันไหนเป็นข้อมูลที่สำคัญที่เปิดเผยได้เปิดเผยไม่ได้อันไหนที่เป็นข้อมูลที่แบบเปิดเผยได้โดยที่ ไม่ กระทบกับคดีก็นั่นแหละมันอยู่ที่พี่หมอแค่นั้นนะเขาแนะนำมาแบบนี้ผมก็ต้องฟังเขาเป็นผู้ใหญ่เราต้องฟังเขาแม่แตงโมยังผมไม่ได้ติดต่อไปหรือแกก็ยังไม่ได้ติดต่อมาแกก็เป็นไบโพล่าอยู่แกลืมบ้างแกก็อาจจะจำไลน์แจ็คไม่ได้แจ็คก็ไม่มีเวลาที่จะไป โอ้คุยกับแกมันนานอะ คุยกับแกที่ไรอะต้องคุยเป็นชั่วโมงต้องคุยแบบ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงอะผมไม่มีเวลาขนาดนั้นอะ คุยได้แบบเต็มที่นะเต็มที่นะคุยได้ประมาณ30 นาทีแค่นั้นอะ
ขณะที่เต้มงคลกิจค่ะที่ถือว่าเป็นคนแรกในช่วงเวลาที่เกิดเหตุที่ออกมาเคลื่อนไหวและมองว่าเรื่องการเสียชีวิตของแตงโมนิดานั้นไม่ใช่อุบัติเหตุค่ะแต่เป็นการถูกฆาตกรรมโดยล่าสุดเนี่ยก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวพูดถึงทิศทางของคดีแตงโมว่าไม่ได้สู้กับคนธรรมดาแต่เป็นคนที่มี connection ทุกระบบทุกคนที่ออกมากันทั้งหมดตอนนี้รวมกันก็ยังสู้ไม่ได้ค่ะโดยเจ้าตัวได้บอกเอาไว้แบบนี้ค่ะว่าผมเชื่อว่าบังแจ็คคง save ข้อมูลแตงโมไว้หลายที่ด้วยกันแต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะโดยปกติคดีนี้มันเป็นคดีที่สู้กับคนมีอิทธิพลไม่ได้สู้กับคนธรรมดาถ้าสู้กับคนที่อยู่ในแสนเขาก็ต้องเอาคดียัดพอเรื่องเงียบก็จัดการทีละคนแต่พอเรื่องดังจัดการไม่ได้ก็ใช้วิธีเอาง่ายๆบังแจ็คเนี่ยสามารถที่จะเปิดเผยข้อมูลต่างๆทาง Facebook ต่างๆทำให้ไม่รู้ว่าบังแจ็คจะเอาข้อมูลอะไรมาเปิดเผยทำให้กลุ่มคนที่กระทำความผิดเกี่ยวกับเรื่องคดีของแตงโมต้องสะเทือนเพราะฉะนั้นบังแจ็คเขาก็มีประโยชน์เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องทำให้บังแจ็คผิดให้ได้วิธีการก็คือส่งคนไปตีหัวให้เขาเตือน เผลอๆครั้งหน้าเนี่ยเขาอาจจะสั่งคนไปยิงแล้วก็บอกว่าทะเลาะวิวาท ผมเนี่ยก็บอกบังแจ็คว่าถ้าไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังดูใต้ท้องรถด้วยเกิดระเบิดขึ้นมาเวลาขับรถไปก็อย่าให้รถใหญ่มาเบียดตามสี่แยกเพราะอเมริกันเขาพกปืนกันทุกคนเพราะฉะนั้นบังแจ็คเขาก็ต้องพกปืนไปด้วยทุกครั้งเพราะฉะนั้นบางทีบังแจ็คอาจจะต้องมีการก๊อปปี้ข้อมูลโทรศัพท์มือถือแตงโมเอาไว้ในหลายที่สับขาหลอกเดี๋ยวเขาเก็บตัวถูกขึ้นมาแล้วข้อมูลหายหมดเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับแล้วผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมพี่อัจฉริยะมาเป็นนิ้วกระทันหันแบบนี้ ส่วนอย่างพี่ณวัฒน์แกก็บอกแล้วว่าถ้าเกิดแกต้องติดคุกแกก็จะให้นางงามทุกคนใส่มงกุฎไปด้วยไปติดคุกแต่ผมมองว่าถ้ามันยังมาตามทางกระบวนการยุติธรรมยังพอสู้ได้เขาเรียกว่ามาบนดินแต่ถ้ามาใต้ดินมันก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับต้องเข้าใจว่าหน้าฉากของการฟ้องคดีละเมิดอำนาจศาลเนี่ยมันเด็กๆแต่ด้านหลังการใช้อิทธิพลเถื่อนการใช้ connection เถื่อนๆอันนี้น่ากลัวเพราะอย่าลืมนะครับว่า ถามว่านักการเมืองในประเทศไทยที่เป็นรัฐมนตรีมีหัวหน้าซุ้มมีอิทธิพลไหมก็ต้องตอบว่ามีอิทธิพลทุกคนนะครับในต่างจังหวัดเอาเป็นว่าอิทธิพลทางการเมืองมันสามารถเก็บใครก็ได้โดยที่ไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนจัดการเพราะฉะนั้นตอนนี้MissGrand ทั้ง 77 จังหวัดพี่ณวัฒน์หมอธวัชชัยอาจารย์ปานเทพคุณสนธิหรือพี่อัจฉริยะหรือบังแจ็คตอนนี้ผมเชื่อว่าเขากำลังแบ่งแยกงานกันทำคือ 1. เล่นเรื่องคดีเพื่อกดหัวเพื่อไม่ให้สู้เพื่อไม่ให้รวมกลุ่มกันเพราะถ้าพลังมวลชนมันอ่อนแรงลงกรมสอบสวนคดีพิเศษก็จะไม่ค่อยกล้าไปไกลมากกว่านี้ก็อาจจะยื้อไม่ออกเลขคดีถึงออกเลขคดีก็ไม่เป็นคดีพิเศษก็ยื้อไปเรื่อยๆดูกระแสสังคมว่ามีแรงมากน้อยแค่ไหนถ้าแรงน้อยลงสำนวนคดีก็อ่อนลงสุดท้ายก็ไม่ได้รื้อคดีป่านนี้เขาก็ยัดคดีเพราะกระบวนการนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อ3 ปีที่แล้ว
ผมเชื่อว่า บังแจ็คคงเขาเรียกว่าคง save ข้อมูลแตงโมไว้หลายที่ด้วยกันนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังนะฮะเพราะว่า โดยปกตินะครับคุณเอกลักษณ์มันก็คดีนี้มันเป็นคดี สู้กับคนมีอิทธิพลนะครับไม่ได้สู้กับคนธรรมดานะครับ ถ้าสู้กับคนที่อยู่ในแสงเนี่ยเขาก็ต้องเอาคดียัดนะครับ พอเรื่องเงียบๆก็จัดการทีละคนนะครับแต่พอเรื่องดังๆเนี่ยจัดการไม่ได้ นะครับ ก็ใช้วิธีคือเอาง่ายๆเนี่ยบังแจ็คเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดเผยข้อมูลต่างๆทาง Facebook ต่างๆเนี่ยทำให้เราก็ไม่รู้ว่าบังแจ็คจะเอาข้อมูลอะไรมาเปิดเผยที่ทำให้ กลุ่มคนที่กระทำความผิดเกี่ยวกับเรื่องคดีแตงโมเนี่ยต้องสะเทือนนะฮะต้องสะเทือนเพราะฉะนั้นบังแจ็คเขาก็มีประโยชน์นะครับ แต่ตอนเนี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องทำให้บังแจ็คหยุดให้ได้ วิธีการก็คือส่งคนไปตีหัวนี่เขาเตือนนะครับ เผลอๆเนี่ยครั้งหน้าเขาสั่งคนไปยิงอ่ะนะฮะสั่งคนไปยิงบังแจ็คที่อเมริกาแล้วบอกว่าทะเลาะวิวาทนะครับ ทะเลาะวิวาท ผมก็บอกว่าบังแจ็คถ้ายังไงกับบังแจ็คก็ไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังดูใต้ท้องรถด้วยเกิดวางระเบิดขึ้นมา เวลาขับรถไปเนี่ยก็อย่าให้รถใหญ่มาเบียดตามสี่แยก นะครับเพราะว่าอเมริกันเนี่ยเขาพกปืนกันทุกคนเพราะฉะนั้นบังแจ็คเนี่ยต้องพกปืนไปด้วยทุกครั้งนะครับ ใครมายุ่งวุ่นวายมากก็ยิงสาดกระสุนใส่ไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยบังแจ็คอาจจะต้องมีการก๊อปปี้นะครับข้อมูลของโทรศัพท์มือถือแตงโมเนี่ย เอาไว้หลายๆที่นะครับ สับขาหลอกอ่ะเดี๋ยวเขาเก็บถูกตัวขึ้นมาแล้วข้อมูลหายหมดนะครับ ข้อมูลหายหมดนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะฮะ แล้วผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมพี่อัจฉริยะมาเป็นนิ้วกระทันหันแบบนี้นะครับ จะกินอาหารอะไรก็ต้องระมัดระวังด้วยนะฮะสมัยนี้มันใส่ไซยาไนด์ง่ายๆนะฮะสั่งไซยาไนด์นะครับ ผมเชื่อว่างานนี้ อย่างพี่ณวัฒน์เนี่ยพี่ณวัฒน์แกก็บอกแล้วว่าแกถ้าแกติดคุกเนี่ยแกก็จะให้นางงามทุกคนเนี่ยใส่มงกุฎไปด้วยไปติดคุกแต่ผมมองว่ามันยัง ถ้ามันยัง มาทางตามกระบวนการยุติธรรมเรายังสู้ได้ นะครับเขาเรียกมาบนดินนะครับแต่ถ้ามาใต้ดินนะครับ แต่ถ้ามาใต้ดินนะฮะมาใต้ดินมันก็ ระมัดระวังนิดนึงฮะ ระมัดระวังนิดนึง คือต้องเข้าใจว่า หน้าฉากของการฟ้องด้วยคดี ละเมิดอำนาจศาลเนี่ยมันเด็กๆนะครับแต่ด้านหลังเนี่ย การใช้อิทธิพลเถื่อนนะครับการใช้ connection เถื่อนๆเนี่ยอันนี้น่ากลัวนะครับ อันนี้น่ากลัวนะครับเพราะอย่าลืมนะครับ ถามว่านักการเมืองในประเทศไทยที่เป็นรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าซุ้มเนี่ยมีอิทธิพลไหมก็ต้องตอบว่ามีอิทธิพลทุกคนนะฮะในต่างจังหวัดนะฮะ เอาเป็นว่า อิทธิพลการเมืองเนี่ยมันสามารถเก็บใครก็ได้โดยที่ไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนจัดการนะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้ MissGrand ทั้ง77จังหวัดพี่ณวัฒน์เอ่ยนะครับหมอธวัชชัยนะฮะ อาจารย์ปานเทพท่านคุณสนธิหรือพี่อัจฉริยะเนี่ย นะครับหรือบังแจ็คเนี่ยนะครับ ตอนนี้ ผมเชื่อว่าตอนนี้เขากำลังแบ่งแยกงานกันทำคือหนึ่งคือเล่นเรื่องคดี เล่นเรื่องคดีเพื่อกดหัวเพื่อไม่ให้สู้นะครับเพื่อไม่ให้สู้ เพื่อไม่ให้รวมกลุ่มกันสู้นะครับเพราะถ้าพลังมวลชนมันอ่อนแรงลงเนี่ยกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยก็จะไม่ค่อยกล้าไปไกลมากกว่านี้นะครับ ก็อาจจะยื้อไม่ออกเลขคดี นะครับถึงออกเลขคดีก็ไม่เป็นคดีพิเศษนะครับก็ยื้อไปเรื่อยๆดูกระแสสังคมว่ามีแรงมากน้อยแค่ไหนถ้าแรงน้อยลง สำนวนคดีก็อ่อนลงอ่อนลงอ่อนลงสุดท้ายก็ไม่ได้รื้อคดีนะครับ แล้วตอนนี้ก็ยัดคดีนะฮะเพราะกระบวนการนี้มันเคยเกิดขึ้นเมื่อ3ปีที่แล้วนะครับ
ทางเต้มงคลกิจค่ะก็ยังเล่าอีกค่ะว่าสมมติว่าคดีนี้ถ้าจะต้องไปไกลที่สุดก็คือต้องดูแลแม่แตงโมด้วยต้องดูแลความปลอดภัยดูแลสภาพจิตใจดูแลการเงินการทองเพื่อไม่ให้แม่ไปภาวะพะวงกับเรื่องการเงินดูแลฝ่ายกฎหมายให้อยู่ในร่องในรอยไม่สับสนเพราะถ้าขัดสนเรื่องเงินเมื่อไหร่มีปัญหาเมื่อนั้นอย่างอาจารย์ปานเทพเขาคงเล่นงานด้านงานที่อาจารย์ปานเทพทำอยู่คงไม่ได้เพราะฉะนั้นเรื่องงานคงไม่น่ามีปัญหาอาจารย์ปานเทพเขาน่าจะโดนเล่นเรื่องคดีหมอธวัชชัยแกก็เกษียณแล้วแกก็เป็นหมอผ่าตัดในห้วงเวลาพิเศษไป บางทีเนี่ยเขาอาจจะไปกดดันงานพิเศษที่โรงพยาบาลพระมงกุฎไม่ให้มีงาน หลังจากนั้นก็ไปรับงานรับผ่าตัดเอกชน มีเส้นสายเขาก็คงบอกผอ.โรงพยาบาลว่าไม่ให้งานหมอธวัชชัย ก็ทำให้เรื่องการเงินมันมีปัญหา มันก็จะค่อยๆทำให้คนที่จะสู้เรื่องความยุติธรรม มันถดถอยลงไปเรื่อยๆ
สมมติถ้าคดีนี้จะต้องไปได้ไกลๆที่สุดคือต้องดูแลแม่แตงโมด้วยนะฮะต้องดูแลความปลอดภัยดูแลจิตใจดูแลการเงินการทองนะครับเพื่อไม่ให้แม่เนี่ย ไปพะวักพะวงเกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับพะวักพะวงเกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับ ดูแลฝ่ายกฎหมายให้อยู่ในร่องในรอยไม่ให้แบบขัดสนเพราะถ้าขัดสนเรื่องเงินเมื่อไหร่เนี่ยมีปัญหาเมื่อนั้นนะครับ อย่างอาจารย์ปานเทพเนี่ย เขาคงเล่นงานด้าน งานที่อาจารย์ปานเทพทำอยู่ก็คงไม่ได้เรื่องคณบดีเพราะว่าดร.อาทิตย์อุไรรัตน์เนี่ยก็คนจะไปขู่แกก็คงยากนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องงานเนี่ยคงไม่มีปัญหา ส่วนอาจารย์ปานเทพเนี่ยเขาน่าจะเล่นเรื่องคดีนะครับเล่นเรื่องคดี นะฮะเล่นเรื่องคดีหมอธวัชชัยเนี่ยแกเกษียณแล้วนะครับ แกก็เป็นหมอผ่าตัดในห้วงเวลาพิเศษพิเศษแกไปบางทีเนี่ยเขาอาจจะไปกดดันงานที่งานพิเศษที่โรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับไม่ให้มีงาน หลังจากนั้นก็ งานที่หมอธวัชชัยไปรับผ่าตัดเอกชนอย่างเงี้ย ถ้าเขามีเส้นสายเขาก็คงบอกผอ.โรงพยาบาลไม่ให้งานหมอธวัชชัย นะครับก็ทำให้เมื่อการเงินมันมีปัญหาถูกป่ะเมื่อการเงินมันมีปัญหามันก็จะค่อยๆทำให้ คนที่จะสู้เรื่องความยุติธรรมเนี่ยมันถอยลงไปเรื่อยๆนะครับ จะสังเกตนะฮะ เมื่อปีที่แล้วถ้าทุกคนจำความกันได้ว่าผมคือหัวขบวน ในการรื้อคดีแตงโมพี่อัจฉริยะก็อยู่ในทีมนะครับรับผิดชอบด้านกฎหมายผมดูแลแม่แตงโมแล้วทีมกฎหมายอีกทีมหนึ่งนะครับ แล้วก็รักษาความปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเงินเรื่องทองและ connection ของผมเมื่อสมัย3ปีที่แล้วเนี่ย ผมก็ถือว่าเต็มไม้เต็มมือ สามารถปะทะกับทนายความ 4-5 คน 6-7 คนได้สบายๆนะครับแต่ก็ต้องเสียเสบียงไปเยอะเสีย connection ไปเยอะนะครับ แต่เมื่อผมโดนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมานะฮะไหนจะโดนคนบนเรือฟ้อง7กรรมนะครับ ศาลต้นศาลอุทธรณ์ชนะ ไหนจะโดนทีมทนายความร้องเรียนทุกหน่วยงานนะครับลุมกันมาเป็นละลอกละลอกละลอกนะครับไหนจะโดนสสในสภาผู้แทนราษฎร ส่งสายกันร้องเรียนส่งสายกันร้องเรียนผมนะครับไหนจะให้รัฐมนตรีโทรมาขู่โทรมาเตือนนะครับ ไหนจะให้นายทหารเข้ามาคุย ไหนจะให้หน่วยงานตรวจสอบในสภาหน่วยงานตรวจสอบในปปช.หน่วยสอบจริยธรรมมาเล่นผมเนี่ยจนผมมึนน่ะเอาเป็นว่าคือผมคือหัวขบวนในการทำคดีแตงโมเนี่ย ผมยังไปไม่ไหวอ่ะเพราะว่ามันโอ้โหมันมากันอุตลุดเหลือเกินนะครับ มันมากันอุตลุดเหลือเกินอ่ะมาทุกทิศทุกทางอ่ะ พอหัวขบวนผมเนี่ย หมดแรงใช่ป่ะ พอหมดแรงเสร็จปุ๊บ นะครับพี่อัจฉริยะก็ถูกดำเนินคดีจากภูธรภาคหนึ่ง สอยเอาสอยเอานะครับ ทีมคุณหมอธวัชชัยก็ต้องถอยกาวลูดนะครับทีมทนายก็แตกซ่านนะครับ ทีมทนายก็แตกซ่าน เพราะฉะนั้นแม่แตงโมก็หมดกำลังใจนะฮะเพราะว่าทีมเรียบร้อยกันหมดนะฮะแม่แตงโมก็เลยตัดสินใจแล้วกูไม่ไหวแล้วโว้ยก็ต้องตัดสินใจรับตังค์ละนะฮะเพื่อความปลอดภัยนะฮะเพราะฉะนั้นการที่แม่แตงโมรับตังค์ไปเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าแม่แตงโมเขาไม่ได้รักแตงโมนะฮะเขารักแตงโม แต่เนื่องด้วยมันจำเป็นที่จะต้องประคองตัวเองให้อยู่รอดปลอดภัย นะฮะให้อยู่สู้คดีถึง5ปี7ปีนะครับ5ปี7ปีด้วยอายุเกือบ70เนี่ย นะครับจะอยู่คนเดียวก็ไม่ได้ก็ต้องมีคนดูแลแม่
ผมมองว่ากลุ่มแกนนำที่ทำคดีแตงโมถ้าไม่มีเจ้าภาพในการทำเรื่องนี้ผมมองว่าทุกคนจะถูกดำเนินคดีจนหมดทุกคนจะถูกบีบบังคับด้วยสภาพเศรษฐกิจทั้งหมดแล้วสุดท้ายพลังมวลชนมันไม่เกิดขึ้นเพราะมันไม่เกิดขึ้นรับรองว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษต้องถอยหลังแน่นอนสุดท้ายก็ต้องยกเลิกไม่มีหลักฐานใหม่ไม่รื้อคดีแม่แตงโมก็ต้องกลับไปในที่ตั้งต้นถ้าโดนฝั่งคนบนเรือหยอดน้ำข้าวต้มสักหน่อยแม่แตงโมก็ถอยแล้วเพราะฉะนั้นมันต้องตั้งกองทุนหนึ่งคือกองทุนแตงโมต้องได้รับความยุติธรรม นอกจากนี้ค่ะทางเต้มงคลกิจค่ะก็ยังเล่าอีกค่ะว่าตอนเก็บศพมาใหม่ๆเนี่ยพบว่ามือของแตงโมไขว้หลังเหมือนมัดแล้วก็มีตะปูตอกตรงที่ตีนด้านขวาก็หายไปเพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าเงินหมุนเรื่องคดีแตงโมพร้อมอิทธิพลประมาณ500ล้านที่ผ่านมานะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีน้อยกว่า500ล้านเราก็สู้เขาไม่ได้แล้วก็ยังบอกอีกค่ะว่ามันไม่ได้สู้กับคนธรรมดามันสู้กับหัวหน้าแก๊งที่ระดับเดียวกันกับรัฐมนตรีมันเป็นหัวหน้าซุ้มมี connection ทุกระบบมันก็ไม่ได้ใหญ่มากหรอกครับแต่มันก็พอตัวแต่ลำพังที่ออกมาสู้ทั้งหมดเนี่ยมารวมกันสู้เขาไม่ได้เท่าที่ดูอยู่นะมันก็ไม่ได้ใหญ่กว่านายกรัฐมนตรีหรอกแต่มันมีคนเกรงใจไอ้คนคนนี้เนี่ยมันก็แก่ตายเป็นเหมือนกันมันก็อายุมากแล้ว
ผมมองว่ากลุ่มแกนนำนะครับ ที่ทำเรื่องคดีแตงโมเนี่ย นะครับถ้าไม่มีเจ้าภาพนะครับ ในการทำเรื่องนี้ผมมองว่า ทุกคนจะถูกดำเนินคดีจนหมด ทุกคนจะถูกบีบบังคับด้วยสภาพเศรษฐกิจ ทั้งหมด แล้วสุดท้ายเนี่ยพลังมวลชนมันไม่เกิดขึ้น พอมันไม่เกิดขึ้นเนี่ย รับรองว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยต้องถอยหลังแน่นอนนะครับสุดท้ายก็จะยกเลิก ไม่มีหลักฐานใหม่ ไม่รื้อคดีแม่แตงโมก็ต้องกลับไปในที่ตั้งนะครับถ้าโดนฝั่งคนบนเรือหยอดน้ำข้าวต้มหน่อยแม่แตงโมก็ถอยละ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะต้องตั้งกองทุนกองทุนหนึ่งขึ้นมาเขาเรียกว่ากองทุนแตงโมต้องได้รับความยุติธรรมนะครับตอนเก็บศพมาใหม่ๆเนี่ยเห็นไหม มือไพล่หลังนะฮะเหมือนมัดเลย นะฮะตะปูตอกตรงฝ่าตีนด้านขวาก็หายไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้ ผมจะบอกให้เงินหมุนเรื่องคดีแตงโมพร้อมอิทธิพลเนี่ยประมาณ500ล้านนะฮะที่ผ่านมานะฮะ ที่ผ่านมา ประมาณ500ล้านนะฮะที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นถ้าเรามีน้อยกว่า500เราสู้เขาไม่ได้ มันไม่ได้สู้กับคนธรรมดา นะครับ มันสู้กับหัวหน้าแก๊งที่ระดับเดียวกับรัฐมนตรีที่เป็นหัวหน้าซุ้มอ่ะ มี connection ทุกระบบ มันก็ไม่ได้ใหญ่มากหรอกแต่มันก็พอตัว นะแต่ลำพังที่ ออกมาสู้ทั้งหมดเนี่ย มัดรวมกันเนี่ยสู้เขาไม่ได้ มันก็ไม่ได้ใหญ่กว่านายกรัฐมนตรีหรอกมันไม่ได้ใหญ่กว่านายกรัฐมนตรีหรอกนะครับ แต่มันมีคนเกรงใจ
บอกเลยค่ะว่ายิ่งเดินหน้ายิ่งเข้มข้นและน่าติดตามขึ้นเรื่อยๆเลยล่ะค่ะสำหรับการรื้อคดีของแตงโมนิดาตามบทสรุปของเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปเรามาติดตามไปพร้อมๆกันค่ะ
ท็อปดารณีนุชขอสวัสดีปีใหม่ชาว TOP DARA นะคะ ขอให้ชีวิตของคุณปีหน้านี้ มีแต่เรื่อง top top ทั้งนั้นเลย แล้วอย่าลืมติดตาม TOP DARA นะคะ เรื่องสนุกเรื่องในวงการต้องยกให้เขา TOP DARA ค่ะ มีความสุขนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top Dara และเพจ Facebook Top Dara ได้เลยนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดจ้า อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top Dara กันด้วยนะ